รายการต่อไปพบกับเกษตรติดจอ
ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอ สารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรติดจอครับเป็นรายการที่ส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรนั้นหันมาทำการเกษตรแบบอินทรีย์ครบวงจรพร้อมๆกันทั้งประเทศครับแต่ปุ๋ยยังไม่มีนะฮะปุ๋ยอินทรีย์ท่านสามารถไปหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมยินดีที่จะนำเสนอนั่นก็คือสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยหรือเขาเรียกว่าอาหารเสริมพืชทางใบครับเอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับคุณผู้ชมเบอร์โทรจะขึ้นอยู่ด้านหน้าจอคุณผู้ชมตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับที่จะจดไว้เพื่อที่จะโทรมาสั่งผลิตภัณฑ์พัดร้อยหรือโทรมาสอบถามว่าร้านค้ามีจำหน่ายที่ไหนแล้วบ้างนะครับวันนี้ผมยินดีที่จะนำเสนอครับแบบผมขับรถเองพร้อมกับทีมงานครับต้องบอกเลยว่าถนนเส้นนี้ที่ผมขึ้นไปถ่ายทำเพื่อนำภาพมาฝากคุณผู้ชมนั้นผมต้องบอกตรงๆครับตลอดชีวิตที่ผมทำงานมาตลอดชีวิตที่ผมถ่ายทำรายการทีวีมาเทปนี้เป็นเทปที่สุดโหดสุดๆครับไปดูภาพกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับคุณผู้ชมไปดูกันครับว่ามันสำปะหลังกับพริกนะฮะจะงามจะสมบูรณ์ขนาดไหนไปพร้อมกันเลยครับคุณผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงแปลงเกษตรของพี่คอนหรือพี่สาครแล้วนะฮะก็บอกตรงๆนะฮะเห็นจากการเข้ารายการแล้วนะฮะผมก็ได้อินเสิร์ตภาพให้เห็นว่าถนนหนทางที่เข้ามาที่นี่เนี่ยนะฮะเรียบง่ายซะเหลือเกินนะฮะโปรยด้วยกลีบกุหลาบนะฮะจริงๆแล้ว นะฮะตั้งแต่ผมทำรายการมาต้องเรียนตรงๆครับเพื่อคุณผู้ชมฮะเดินทางมาตรงนี้ด้วยความที่แบบโอ้โหทุลักทุเลถ้าฝนตกนี่ออกไปไม่ได้เลยนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำความรู้จักพี่คอนกันเลยดีกว่าอยู่ข้างๆผมนี่เองนะฮะไปเจาะลึกกันว่าพัดร้อยเป็นยังไงบ้างมาอยู่ที่นี่แล้วใช้กับมันสำปะหลังกับพริก เกิดอะไรขึ้นให้พี่คอนเป็นคนเล่าดีกว่าสวัสดีครับ นะเจ้าของแปลงอยู่ตรงนี้นี่เองคุณผู้ชมครับแนะนำตัวนิดนึงครับชื่อเต็มๆว่า
ครับผมชื่อสาครแสนทิมุงครับ
สาครแสน
แสนทิมุงครับ
ทิวงศ์เหรอฮะ
ทิมุงครับ
ทิมง
ครับ
โอเคพี่คอนนะฮะไม่ใช่พี่คอนสวรรค์นะ
ครับ
<laughs> พี่คอนของเราฮะ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยจังหวัดชัยภูมิเนาะ
ครับ
ที่ยืนจริงๆอยู่ตรงนี้คือหมู่บ้านอะไรเป็นยังไงบ้างครับหมู่บ้านอะไรตำบลอะไรเนี่ย
หมู่บ้านโคกอนุครับ
หมู่บ้านโคกอนุ
ครับ ตำบลนายังกัก
ตำบล นายังกัก
อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ
จังหวัด ชัยภูมิเลย
ครับ
คุณผู้ชมฮะโคกจริงๆฮะดูจากตรงนู้นนะคุณผู้ชมฮะที่เห็นอยู่ตรงนู้นนู่นนะฮะตรงมือผมนู่นเนี่ยนั่นก็คือถนนที่เรามาเลยนะ ลูกโอ้โหไปผ่านมา 2-3 ลูกผ่านเขามาเลยนะฮะโอ้โหนี่โคกจริงๆฮะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยทั้งหมดของพี่คอนเนี่ยกี่ไร่ฮะพี่คอน จริงๆแล้วทำเกษตรในกี่ไร่ฮะ
เป็น25 ไร่ครับ
25 ไร่บนเขาอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ฮะพี่
คือไม่ได้ไถไม่ได้ครับ
ไถไม่ได้เลยโอ้
พูดถึงไถได้แต่ไม่ไถนะครับ
แต่ไม่ไถใช่ไหมพี่คอน
ครับ
ผมถามพี่คอนนิดนึงส่วนมากเกษตรกรแถวนี้เขาทำอะไรกันเป็นหลักอะครับพี่คอน
ก็มีมันแล้วก็ข้าวโพด
มันสำปะหลัง
แล้วก็พริกครับ
ข้าวโพดแล้วก็พริก
ครับ
3ตัวนี่หลักๆเลย
ไม่ถึง3 เดือนนะ
นี่ภรรยาเนาะภรรยายืนอยู่ตรงนี้ภรรยามันนี่มากี่เดือนนะฮะ
มันได้ไม่ถึง
ประมาณ 2 เดือนครับ
ไม่ถึง3 เดือนคือ 2 เดือนนะแล้วฝั่งนี้ล่ะ
2 เดือน เดือน12ครับ
มันเดือน12นะฮะโอ้โหบอกว่าภูมิใจนำเสนอมากเลยนะฮะเอามาดูกัน
ปกติมันทิ้งใบนะครับ
ปกติมันทิ้งใบแล้ว
ครับ
เอาเดี๋ยวไปเจาะเดี๋ยวจะไปเจาะลึกกันว่ามันทำไมถึงไม่ทิ้งแล้วใช้พัดร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างถามก่อนพี่คอน
ทุกปีนะครับ ครับ
นะรู้จักพัดร้อยได้ยังไง
ดูจานครับ
ดูจาน
ครับ
ไม่ใช่จานกับข้าวนะ
ดูจานดำครับ
อาจารย์ดำนะโอ้โหนั่งดูกันทั้งครอบครัวหรือเปล่าฮะ
<laughs> ครับ
ดูทางทีวีใช่ไหมฮะเป็นยังไงไปดูนานไหมพี่คอน
ครับ ดูหน้าแม่นครับ
ดูนานเหมือนกันใช่ไหม
ตั้งแต่ฟ้าแดงครับ
เอาเหรอ
ดูมาตั้งแต่ฟ้าแดงนะครับ
ดูตั้งแต่รุ่นฝาแดงเลย
ครับแต่
แต่ยังไม่ซื้อ หรือเปล่าหรือยังไง
ตัดสินใจ
ก็ยัง
ยังไม่กล้าตัดสินใจ
ถึงว่าล่ะ จะดีจริงไหมเนาะวะ
แม่บ้านเข้ามาทางนี้หน่อยมันไกลไหมมาเข้ามาเลยมานี่ลูกสาวใช่ไหมฮะเข้ามาด้วยกันเข้ามาด้วยกันเอาทีนี้ดูด้วยกันทั้งครอบครัวเลยอยู่ผมอยู่ตรงกลางกันแล้วกันเดี๋ยวนี้ดูตั้งแต่ฝาแดงเลยเหรอ
ครับ ครับตั้งแต่ รั้วเกษตรอะไรล่ะน้องโบนะ
ตั้งแต่เลาะรั้วเกษตรตั้งแต่น้องโบด้วยเลย
ครับ
เหรอฮะโอ้แฟนรายการเลยนะเนี่ย
ค่ะ
เป็นแฟนรายการครับแต่
ค่ะ
แต่ทำไมถึงไม่สั่งสักทีเอาทีนี้เพราะอะไรอะ
ใจไม่กล้าพอนะคะ
ใจไม่กล้าพอเป็นไง
คือว่าไม่ใช่ บริษัทอยู่ไหนก็ไม่รู้ที่นี่
เราไม่รู้ที่
ไม่รู้ว่าบริษัทมีตัวตนจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
ออกโทรทัศน์เนี่ยคุยโฆษณาโอ้โอ้แล้ว
ว่ายามหลายตัวไงตัวไหนก็ดีหมดอ่ะ
อะไรก็ดีไปหมดเลย
ใช่ครับก็เลยเอามาลองดูครับ
ก็ดูไปเถอะถ้างั้นดูมาเป็นปีเลยนะ
ค่ะ
โอ้โห
ตั้งแต่เรารั้วเกษตรครับตั้งแต่น้องโบนะครับ
เหรอฮะ โอ้โหเอา
เป็นแฟนรายการตั้งนนนะครับ
เหรอ
ก็เลยเอาลองมา
แล้วทีนี้จับพลัดจับผลูมาเชื่อได้ยังไงมาเชื่อตอนไหนเนี่ย
ลองสั่ง
ลองค่ะชอบลอง
ชอบลองอ๋อแล้วถามนิดนึงว่าใช้นานหรือยังพัดร้อย
เอา ก็
ก็ปีที่แล้วครับ
ถ้านับได้ ปีที่แล้ว
สั่งเข้ามาช่วงปีที่แล้วเข้าหน้าแล้งพอดีเลย
เข้าหน้าแล้งพอดีเลยปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไม่ขนาด
โอ้โห
ไม่ค่อยมีฝนนะถ้ามีฝน
ไม่มีฝน
ครับไม่ค่อยมีฝน
นะครับ เอาละทีนี้พอเสร็จปุ๊บมาเจาะลึกเลยทีนี้พอตัดสินใจสั่งพัดร้อยมาปุ๊บเนี่ยนะฮะก็ไปเอามาจากไปรษณีย์เลย
ครับ
ค่ะ
นะฮะไปเอาที่ไปรษณีย์ที่เทพสถิต
ค่ะ
จังหวัดชัยภูมิ
ครับ
เอามาแล้วมันสำปะหลังแปลงเนี้ยเอาฝั่งนี้ก่อนก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะ แปลงนี้เนี่ยมันไม่ถึง2 เดือน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แสดงว่าในการฉีดพัดร้อยเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเลยหรือเปล่า
ครับเริ่มต้นครับ
แช่ไหมเม็ดไอตัวท่อนพันธุ์ได้แช่ไหม
ตอนนี้ไม่ได้แค่ครับ
ไม่ได้แช่
แต่แปลงนี้แค่
แต่แปลงฝั่งขวามือนี่แช่เอาแปลงนี้ทีนี้เป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นแปลงนี้เคยปลูกมาก่อนหรือเปล่าพี่
แถวเดิมครับ
แถวเดิม
แต่ก่อนไม่จะไม่จดกันอย่างนี้นะ
ยังไงนะมันยังไงนะ
จะไม่จอดกันพุ่มจะไม่
มันจะห่างกันอย่างเงี้ย มันจะพุ่มทีมันกว้างไงคือใบมัน
คือมัน ใบมันไม่ได้ปิดขนาดนี้ใบมันไม่คุมขนาดคือง่ายๆว่าภาษาบ้านๆเรียกว่ามันไม่งามขนาดนี้
ครับ ครับ ครับ
ไม่งาม
อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ค่ะ
เหรอ
แต่ก่อนใบมันจะเล็กมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้
ครับ ดูใบมันจะหนานะครับ
เอาลงไปดูกันเลยมานะฮะคุณผู้ชมฮะตามมาเลยนะฮะนะนอกจากว่าตรงนั้นจะเป็นริมถนนนิดนึงนะฮะใบมันจะหนาเหรอฮะพี่
รถนะครับ
โอ้โหนี่ฉีดไป2 หนนะ
ครับ
ทีนี้มาดูอันนี้คือมันเท่าไหร่นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
มันเดือน12ครับ
มันเดือน12 มีหัวยังพี่
ครับ มีแล้วครับ
เนี่ยเหรอแล้วพี่คอนฉีดยังไงฮะขึ้นไปฉีดข้างบนเลยเหรอฮะ
คือมันเดือน12 ก็ขีดตามแถวนะครับ
ฉีดตามแถวเลย
ครับอันนี้ขีดได้2
นะครับ
หนแค่แล้วก็ขีด2 หนแล้วท่วมเลยทีนี้
อ้าว
เอาไม่ไหวเลยทีนี้
ทีนี้ เหรอไม่ไหวเลยคือมันโตเร็วไหมพี่คอน
ขีดมันขีดไม่ได้ ครับตัวเร็วตัวเร็วครับก็ดูนี่2
โตเร็ว
เดือน
นี่2 เดือนนี่ปีที่แล้ว2 เดือนนี่ได้สูงประมาณไหนอะพี่คอนแปลงเนี้ย
2 เดือนดู
ถึง ประมาณไหนอะ ถึงนี่ไหม
ขนาดนี้ครับ
ไหนประมาณไหนฮะ
ประมาณนี้แหละครับ มันจะไม่ใหญ่แล้วขนาดเนี้ย มัน2 เดือนอยู่ขนาดเนี้ย
ปีที่แล้วเหรอเต็มที่แค่นี้นะ
ครับเนี่ย ครับ ที่ดูไม่มันไม่เสมอเพราะว่ามันเป็นหิน
มันเป็นหินมันเป็นหินคุณผู้ชมฮะแต่ว่าทุกปีเนี่ยจะประมาณนี้
ครับ ครับ
ทั่วไปหมดเลยปะ
ครับ
ทั่วหมดเลย
ท่วมหมดครับ
อ๋อ มาดูมันเดือน12นะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือพัดร้อยนี่กี่หนนะฮะพี่คอน
สองครับ
2 หนนะฉีดไป2 หนนะครับ
ครับแค่
อ๋อเนี่ยอันนี้แช่ไหม
ครับ
เหรอฮะแช่ยังไงฮะพี่คอนแช่ยังไงพัดร้อย
แค่ก็ใส่
ใส่ถังไหมใส่ถังไหมหรือยังไง
กระมังแล้ว
ใส่กระมัง
ครับ
แล้วแช่ไปประมาณเท่าไหร่ชั่วโมงนึงที่ผมบอกในรายการไหม
ครับชั่วโมงครับ
ชั่วโมงนึงแล้วเอามาก็ผึ่งไหมได้ผึ่งไหมหรือเอามาปลูกเลยไหม
ครับชั่วโมงหนึ่ง ก็มาตากแดด
เอามาก็ตากแดด
พอแห้งก็มาเสียบ
ปุ๊บมันก็ ชัดเลยจิมินะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือประมาณ20
ครับ
วันฉีดครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
20 วัน
ครับและอีกครั้งหนึ่งก็คืออีกสักประมาณ
พอ20 วันเราไม่ได้ขีดเลยทีนี้
ครับ
ทิ้งเลย
เอาเหรอ
ไม่มีผลครับ
อ๋อ
ฝนผมเนี่ย
โดนแรงเต็มๆเลยนะตรงนี้นะ
ครับ
โดนแล้งเต็มๆเมษาก็ยังไม่มีผลเลย
ถ้าไม่มีฝนผมจะไม่ฉีดนะ
เมษายังไม่มีฝนเลย
ถ้าไม่มีฝนผมจะไม่ฉีดไง
อ๋อครับครับพี่อืม
คือว่าฉีดเรามัน
แต่พอ
อืม
ฝน
ยังไง
ตกปุ๊บ
อืม
ก็จะถามแฟนว่า
อืม
1,100เหลือไหมแฟนก็จะบอกว่าเหลืออยู่ฉีดเลยลอง
อ่า อืม ฉีดเลยลองเลยทีนี้
ลองครับลองอยู่แล้ว
แล้วเป็นไงทีนี้
ก็ภูมิใจอ่ะ
มันภูมิใจใช่ไหม
ค่ะ
ถามพี่คอนกับแฟนนิดหนึ่งนะฮะมาใกล้ๆมาใกล้ๆเคยใช้ยี่ห้อต่างๆมาบ้างไหมเยอะไหม
เคยใช้ครับ
เคยใช้ยี่ห้อหลักพันเคยใช้ไหม
2,900ครับ
2,900ใช่ไหม
เห็นขวดอยู่ว่าไง
เอาเห็นขวดอยู่ใช่ไหมเป็นไงให้มันต่างกันนะพี่
ต่างครับ
ต่างใช่ไหม กับเฉลี่ย จากเฉลี่ยนะขวด 2,000 กว่ากับขวดตกเฉลี่ยมาขวด450เนี่ย
ครับ
อันไหนโดนกว่ากันพี่ถามตรงๆ
ตัวนี้
1,100
1,100อ่ะ
แน่นอน
โดนค่ะ
เหรอ
แน่นอนแล้วดูความงาม
ค่ะ
ดูจากคุณผู้ชมฮะ
ดูความเขียวครับ
ผมสังเกตแววตาแฟนพี่คอนนะฮะ
ดูความเขียว
แววตามีความสุขมากอ่ะมีความสุขตรงนี้ว่าดีใจที่นำเสนอ
ดีใจค่ะเพราะว่าตั้งแต่ปลูกปกติถ้าแล้ง20
อืม
วันแล้งนี่จะตายใช่ไหมคะแต่นี่ไม่ตายอะค่ะ
อืม อืม
นี่คือวันที่สองไม่น่าเชื่อครับไม่
มันเดือน 12
ดูได้เลยครับส่องดูได้เลย
เนี่ยนะส่องดูเลยนะฮะ
มันจะไม่ตายนะครับแค่ไม่ตายนะยอมรับจริงๆนะ
ยอมรับเลยนะนี่แช่ตั้งแต่ท่อนพันเลยนะ
ครับ นี่ครับไม่ยอมปกติ
ไม่มีตายสักต้นน่ะง่ายๆเลย
ก็ดูนะครับ มันที่สองปกติมันแรงใช่ไหมครับ
ครับ อืม
ปกติต้องตายนะเนี่ย
อืม
ไม่ได้ไม่หลอกกันนะนี่
ไม่มีการหลอกละงานนี้
เห็น
เห็นกันเลย
ครับ
ยิ่งก้มดูตรงนี้เนาะเข้าไปข้างในนู่นน่ะจะไม่มีเลย
ครับ ถึงตายก็ไม่ถึง
นะฮะ ไม่ถึงว่าตายอ่ะคือฟื้นอ่ะ
ก็ดูได้เลยแถวนี้ไม่มีตายเลย
เต็มที่ก็เนี่ยแค่นี้อย่างนี้อย่างนี้
อันนี้คือใกล้ๆมันใกล้ถนนรถเบียดครับ
มันใกล้ถนนรถมันเหยียบ นะดูมันเบียดตรงมาตรงนี้เลยนะ
ครับรถเบียดบ้างอะไรบ้าง
ริมถนน พี่คอนฮะผมอยากให้คุณผู้ชมเห็นดังเอามาดูนะฮะคนนั้นนะฮะอยากจะ ให้ ดูหน่อยไหมว่าลงหัวหรือยัง มีไหม
ดูก็ได้ครับ
ลองดูหน่อยลองดูหน่อยนะฮะแปลงไหนดีตรงไหนดีมีเสียมมีอะไรไหมฮะอันนี้รอยขุดหรือเปล่า
เอาไงดีครับ โกยได้ครับโกยง่ายเอาอย่างนี้ไหมเนี่ย
ขุด อ้าวได้เลยนะฮะนี่ไม่มีรอยเลยนะคุณผู้ชมฮะนะอยากให้พี่คอนเอาให้กับคุณผู้ชมดูหน่อย
โกยง่ายครับนี่
เอาเหรอโอ
โกยง่ายครับนี่
้ คุยง่ายเลยนะโอ้ย
ไม่ได้โม้ไหมโม้ไหมครับนี่
ลงแล้วอ่ะ เมื่อกี้พี่คอนเมื่อกี้รถอีแตนที่เขาขับไปอ่ะ
ดูครับดูไม่ได้โม้เลยมันถึงความนั่นน่ะ
เหรอ โอ้โหทำไมหัวมันใหญ่อย่างเงี้ยพี่
ไม่ได้
เหรอ
ถึงบอกก็ปลื้มเลยครับ
ปื้มเลยนะอย่างนี้นะ
ดูความใหญ่ความยาวครับ
โอ้โห นี่โดนปุ๋ยไหมเนี่ยพี่
ไม่มีปุ๋ยครับ
ไม่มีปุ๋ยนะ
ท้ายเลยครับ
โอ้โห พัดร้อยอย่างเดียวนะพี่นะ
ครับไม่ได้ใช้ปุ๋ยหรอก
โอ้นี่มันที่ทิ่มลงไปนี้คือมันอ่อนนะท่านผู้ชมครับมันยังอ่อนดูเพราะหนังมันออกมาเลย
ครับ
โอ้โหนี่เนี่ยดูดิ นี่
ปกติมันเดือนสองมันแค่5 หัวนะครับ
เต็มที่ใช่ไหมพี่กรณ์
ครับ4 หัว 5 หัว
เคยทำมา4 หัว 5 หัว
ครับ
1 2 3 4 5 6เบลเริ่มแล้วกัน
มีเจ็ดด้วยนี่
7ข้างใน7 ข้างใน
ไม่มี
นะฮะ เดี๋ยวนะผมลองทิ่มตรงนี้ดูว่าจะมีไหม นะฮะ
ดูใกล้ๆกันก็
โอ้โห
น่าจะดีเหมือนกันนะ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะ มันเดือน12เนี่ยดูดิ
ดูแต่ละหัวดู
นี่ โอ้โหดูแต่ละหัวนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่พี่กรณ์โอ้โหนั่นนะฮะ คือบางคนบอกโอ้ยพัดร้อยเหลืองามแต่ใบงามแต่ต้นดูหัวก่อนฮะ
ดูหัวด้วยครับ
ใช่ไหมฮะพี่กรณ์
ดูสองต้นเลย
ดูสองต้นเลยอ่ะนี่ขนาดต้นเล็กๆนะ
ครับ ครับ
นี่ต้นยาว
ไม่ดูต้นใหญ่
นี่ฉีดไป2หนนะพี่กรณ์
ตอนยาวดีกว่า
ครับ
ฉีดไป2หนนะครับโอ้โหเอาระวังมดนะลูกระวังมดเอานะครับเอาออกไปนิดนึง
มด เนี่ยมันต้นเล็กครับดูแล้ว
นี่ขนาดต้นเล็กๆนะฮะเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะเนี่ยครับนี่ดูหัวนี้ก็แล้วกัน
มันติดถนนด้วยนะถ้ายิ่งข้างในยิ่ง
ถามพี่คอนนิดนึงฮะตั้งแต่ทำมันสำปะหลังมาเนี่ย เจออย่างนี้บ้างไหม
ไม่เคยเจอครับ
จริงเหรอ
ครับ
ในแปลงเนี้ยนะ
ครับที่แปลงนี้ว่า นี่มันยังไม่ถึงขวบนะนี่
ปกติขวบเขาก็จะต้นเล็กกว่านี้มั้งเนี่ย
เคยปลูกอยู่นะ
ครับ
เล็กกว่านี้อีกต้นมันนะ
เล็กกว่านี้อะค่ะ
ครับนี่ต้นมันก็แค่นี้แหละ
เนี่ยค่ะต้นเก่าอะค่ะ
ต้นเก่ายังมีเลย
เนี่ยต้นใหญ่สุดแล้วล่ะค่ะ
เหรอ
ดูแต่างกันนะครับต่างกันไหม
เนี่ยนะดูต่างกันเลยฮะเนี่ยฮะ
ดูต้นต่างกันเลย
นะครับโอ้โหเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรเนาะนะฮะลองตัดสินใจดูนะแปลงของพี่คอนเองอย่างเงี้ยเนี่ยมันเดือน12แล้วก็มันไม่ถึง2เดือนนะฮะมันไม่ถึง2เดือนเอ้ยมันไม่ถึง3เดือนพูดผิดก็คือ2เดือนกว่าๆนะครับก็เห็นชัดเลย
ครับ ไม่ 2 เดือนครับ
2เดือนนะ
ครับ2 เดือน
2เดือนนะฮะโอ้โหนะครับ
ฉีดไป2 ครั้งนั้นฉีด2 ครั้ง
มาดูนะท่านผู้ชมครับนี่ฮะ
มัน
นี่คนนี้ดูรายการทีวีบ้างป่ะ
ดูค่ะ
เหรอ
ครับถ้าเป็นระยองดกกว่านี้ครับ
พั ดร้อยดีไหมลูกพัดร้อยดีไหมดี <laughs> ดีนะ
ถ้าเป็นระยองจะดก
นู่นอันนั้นเขาจะไป
ครับ
อันนี้มันเกษตรศาสตร์นะครับ
นู่น ไปนั่งอันนี้
เกษตรศาสตร์นะ
ถ้าเป็นระยองเนี่ย
เกษตรศาสตร์
จะดก
ครับ
หัวเยอะ
ฮะโอ้นี่ธรรมชาติจริงๆคุณผู้ชมคือที่ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาด้วยสมบุกสมบันขนาดเนี้ย
คือไม่ต้องใส่ปุ๋ย
คือนำเสนอเลยคุณผู้ชมฮะว่านี่ขนาดไม่ใส่ปุ๋ย
ครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยจริงๆเลย
แล้วก็ ถือว่าดีที่สุดที่เคยทำมันมาไหมถ้าผมจะใช้คำนี้
ครับ เขาก็บอกว่า 70% นะครับ
70% คือดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิม 70%
จ้า นะฮะเอานอกจากมันสำปะหลังแล้วเอาไปใช้กับอะไรต่อ
พริกครับ
ไปดูได้ไหม
ตรงนี้มัน ใกล้ๆกันก็มีแต่ไม่ค่อยสวย
ใกล้ๆกันก็มีใช่ไหม เหรอฮะ
เพราะว่าปลูกหลังเขา ปลูกไม่เท่าไหร่เอง
คนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสาร
เฮียครับ1,100 ขวดนึงครับ
ตัดสินใจถูกต้องแล้วครับ เพราะพัดร้อยขวดเดียวใช้ได้ตั้งแต่แช่เมล็ดพันธุ์จนถึงการเก็บเกี่ยว ที่สำคัญพัดร้อยเนี่ยใช้ได้กับพืชทุกชนิด เช่น ข้าว อ้อย ยางพารา ผักและอื่นๆอีกมากมาย รับรองใช้แล้วปลดหนี้ได้จริงๆ
เกษตรกรถูกใจเมื่อใช้ plus 100
เมื่อเราใช้พัดร้อยปุ๊บปุ๋ยเค็มลูกหนึ่ง2100เนี่ยคือ
จบเลย
จบเลย
ก็ไม่ต้องไปเติมอะไรมัน
ฉีดพัดร้อยนี่ช่วย
ฉีดพัดร้อยช่วยเข้าไปนะตัดสินใจดูอยู่ตั้งนานนะฮะดูจากตรงนี้นะฮะแปลงโอ้โหแบบชัดมากเลยนะ
เวลาใช้เราก็พอใจครับ
ทีนี้เอามาใช้แล้วเป็นยังไง
พอใจ
พอใจเลยเหรอ
ครับ
ถ้าผมให้ 100% กี่เปอร์เซ็นต์
ผมให้100เลย
โอ้โหคุณผู้ชมไม่ต้องเอาใจกันนะให้100เลยใช่ไหมฮะ
ครับคืออยากให้เปิดใจทดลองพัดร้อยนะครับคือแบบยังไงล่ะคือ เรายังไม่ต้องใช้เยอะก็ได้เรามาลองสักขวดหนึ่งถ้ามันดีจริง เราใช้ต่อเหมือนผมครับ
ใช่
คือเราไม่ให้เขาโกหกได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมครับ
ครับขณะเขาเสียเงินไปเรียนเมืองนอกเมืองนาเขาไปหาความรู้อะไรไป
ก็เยอะแยะมากมายซะ
อย่างเราเนี่ยเราแค่ทดลองหาความรู้ในอาชีพของเรา
ละ900
ครับ
ได้อะไรจากการใช้พัดร้อยบ้างครับน้องใหญ่
โอ้ผลผลิต รู้สึกว่าราคาเราก็เพิ่มขึ้นอีก
ราคา
ที่
ครับ
สมมติว่าหน่อไม้ของเรา
ครับ
หรือว่าพืชผลผลิตต่างๆผิวจะสวย
ผิวจะสวย
ผิวจะสวย ให้หน่อดก
ครับ
หน่อก็งาม
หน่อดกหน่องามลองดูนะคุณผู้ชมครับ เวลากรีดดูฟังเสียงดูนะฮะ โอ้โห โอ้นี่มันจริงนะคุณผู้ชมดูน้ำยางเริ่มไหลตามมีดแล้วฮะ โอ้โห
อันนี้หยดถึง10เที่ยงแล้วแน่นะ
นี่หยดถึงเที่ยงได้เลยใช่ไหมอันนี้เป็น
เ
ปลือกเขาใช่ไหมฮะอันนี้ ตัวน้ำยางมาแล้วครับคุณผู้ชมนี่แหละครับ โอ้โห ไม่มีเม็ดลีบเลยนะอย่างนี้นะฮะอันนี้เนี่ยโอ้โหดูนี่ฮะคุณผู้ชมสังเกตได้ง่ายคือแปลงที่ใช้พัดร้อยนะลุงสำรองใบยังเขียวอยู่เลยนะฮะเขียวแล้วเขียวไม่ธรรมดาด้วยเขียวตั้งชันเลย
ผมใส่พัดร้อยกับข้าวโพดครับ
ใช้พัดร้อยกับบวบครับ
ผมใส่พัดร้อยกับถั่วงามไหมครับสวยไหมครับยาวไหมครับ
ผมใส่พัดร้อยกับเห็ดออกดอกดีจริงๆครับ
ใส่พัดร้อยกับมัน
ใช้พัดร้อยกับต้นหอมจีน
ผมเอาพัดร้อยมาฉีดกับแก้วมังกร
ผมใช้พัดร้อยกับอ้อย
ผมใช้พัดร้อยกับมะระครับ
ทนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝัน
นี่ ปกติพี่คอนปลูกแปลงนี้หรือเปล่าพี่ก็ปลูกซ้ำที่เดิมป่ะเนี่ยพี่คอน
ปีสองครับเนี่ย
นี่ปีสองแล้วใช่ไหมฮะเว้นที่ไว้ใช่ไหมฮะพี่คอน
ครับ
นี่สอนแดงเหรอฮะพี่
สอนแดงครับ
อย่างนี้ถือว่าโอเคปะล่ะ
ผมถือว่าโอเคครับ
จริงเหรอ พี่คอนมาขยับมาทางนี้หน่อยฮะขยับมาทางนี้หน่อยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะฮะเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะที่เห็นเขียวๆเนี่ยนะครับเนี่ยครับพริกปกติพริกเนี่ยนะฮะสอนแดงเนี่ยปลูกยากไหม
ก็ ยากเหมือนกันครับ
ยากเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ
เคยเป็นอย่างนี้ไหมปลูกพันธุ์นี้มานานแล้วยัง
ก็ ปลูกนี่ปี2ครับ
ที่นี่ปี2
ปีแรก ปีที่แล้วขาดทุนนะครับ
ไม่ได้ใช้พัดร้อย
ครับปีที่แล้วขาดทุน
เหรอ ขาดทุนอะไรบ้างอะพี่เช่น
คือผมปลูกเสร็จ พอแตกขึ้นมาทีนี้ โคนเน่าครับ
อ๋อ
เป็นเชื้อราครับ
เป็นเชื้อรา
ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่
กำลังช่วงนี้ครับ
ช่วงเวลานี้เลย
ครับ
นะฮะกำลังจะออกพอดีเลยใช่ไหมฮะพี่
ครับ
โคนเน่าเลย
ครับพอได้กำลังจะเก็บเม็ด
กำลังจะเก็บเม็ดเนี่ย ต้นสุดเลย
ต้นครับ
อ๋อ
มันปีนี้ไม่มีปัญหาแล้ว
นี่ดูที่ต้นนะฮะ
ครับปีนี้ดู
เนี่ยดูทุกต้นเลยจะสังเกตคุณผู้ชมฮะต้นเนี่ยรากยังสมบูรณ์ทุกอย่าง
ทุกปีใส่3ต้นนะครับ
ครับ
แต่ปีนี้ใส่ต้นเดียว
ใส่ต้นเดียวเลย
คือมั่นใจครับ
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะว่าเขียนมันแล้วไง
เห็นมันแล้ว
นี่ก็แค่
เห็นมัน
แค่รากมันครับเอารากไปจุ่ม
เนี่ยนะ
ครับ
คือแสดงว่าเพาะกล้าแล้วก็ดึงกล้ามาแล้วไปจุ่มพัดร้อย
ครับ
น้ำที่ใส่อยู่ตรงนั้นประมาณกี่ลิตรฮะที่น้ำตอนจุ่มอะฮะ
ประมาณ12 ลิตรครับ
12 ลิตรแล้วใส่พัดร้อยไปกี่ซีซี
ใส่ไป
น้ำ12 ลิตรใส่ประมาณ5 ซีซี
ครับ
ผสมกับน้ำไปแล้วดึงกล้าออกมาแล้วจุ่ม
ครับ
จุ่มแล้วก็เอามาปลูกเนี่ยคุณผู้ชมฮะดูสังเกตดูพริกนะฮะเนี่ยเม็ดเล็กเม็ดน้อยเนี่ยมาหมดเลยนะครับ
จริงๆครับปีนี้
มันดกนะพี่กรณ์นะ
ครับ
ดูสังเกตนะฮะสังเกต
ดูต้นครับดูต้น
แต่ต้นเนี่ยนะฮะเนี่ยบอกได้เลยว่าพัดร้อยล้วนๆเลยนะพี่กรณ์
ครับทุกปีนะใส่2ใส่3นะ
ฮะแต่ปีนี้เดี่ยวๆเลย
เดี่ยวๆเลยครับ
นะฮะ
คือมั่นใจครับเพราะแค่ท่อนมันแล้ว
มัน
ไม่ตาย
มันไม่ตายใช่ไหม
ครับได้ลองดูเอาใส่ต้นเดียวไปเลยนี่ต้นเดียวตลอดนะครับไม่ได้โม้นั่นเอง
สังเกตดูนะฮะแต่ละ
ต้นเดียว
แต่ละหลุมเนี่ยต้นเดียวหมดเลยนะฮะ
จะมีสองก็
จะมีสองอยู่บ้างนิดหน่อยเนี่ยต้นนี้ต้นเดียว
ครับต้นเดียวเลย
นี่เดียวเดียวหมดเลยคือมั่นใจ 100% เลย
ครับก็แค่ท่อนมันแล้วมันไม่ตายแล้วลองพลิก
ลองพลิกดู
ชอบลองอยู่แล้วไง
ใช่ครับ พอมาเสร็จปุ๊บก็ปรากฏว่าได้ผล
ครับปลื้มครับปลื้มครับ
นะปลื้มนะอย่างนี้เนาะมีหน้าล่ะนะฮะถึงบอกว่าโอ้โหภูมิใจนำเสนอมากเลยนะฮะในการใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พัดร้อยของเราอย่างนี้เนี่ยถ้าผมให้เปรียบเทียบเลยเนี่ยสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งมวลที่เคยใช้มาในฐานะผมก็ว่าพี่คอนเองเนี่ยก็ทำเกษตรมาก็หลายปีแล้วเกินกว่า5 ปีก็ถือว่านานมาก
ครับ
ถามนิดนึง พัดร้อยถือว่าที่หนึ่งในการใช้ไหม
ใช่ครับ
จริงเหรอ
น่าจะมาหนึ่งแล้วครับตอนนี้
ไม่ได้เอาใจผมนะ
ไม่ได้เอาใจครับมาได้เต็มใจเลยครับ
เต็มใจเลย
ครับ คือว่า
คุณผู้ชมผม
ต่อไปนี้ไม่เดียวโอ้แนะนำเพื่อนเลยตัวนี้บอกว่าแน่นอนเลย
แน่นอนเลยนะพัดร้อยอยากบอกต่อเลย
บอกต่อได้เลยตอนนี้
คือ
ไม่อายแล้วทีนี้
ไม่อายแล้วอ่ะคือบางคนคุณผู้ชมฮะคือบอกว่าใช้ดีใช้ดีเนี่ยไม่กล้าออกรายการทีวีไม่กล้าออกโทรทัศน์บางที่เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเกษตรกรโดยส่วนมากเนี่ย
เชื่ออยู่เพราะว่าการเชื้อรานี่เริ่มเชื่อแล้ว
เริ่มเชื่อแล้วใช่ไหม
แปลงเดียวกันนะ แปลงเดียวกันทุกปีคือเชื้อรานะเนี่ย
ครับ
มันเคยเป็นเชื้อรานะครับ
คือแปลงเดิม
ครับ
ปลูกพริกเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
แล้วเชื้อรามันลงหนักง่ายๆเลยนะฮะรากเน่าเยอะ
ครับ ครับ ครับใช่ใช่ครับ
ปีที่แล้ว แต่พอมาปีนี้ใช้พัดร้อย เชื้อราไม่มี
ครับ
แล้วก็
พริกก็ยี่ห้อเดิมเหมือนเดิม
พริกยี่ห้อเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
ครับ เหมือนเดิมหมดครับ
แต่เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ใช้แค่นั้นเอง
ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนแค่
อาหารเสริมพืช
ยา ครับผม
มาเป็นพัดร้อย
ครับ
ก็ดูจากต้น ไม่มีเน่า
ครับ
แล้วก็เชื้อราไม่เจอ
ครับ
แมลงไม่มี
ไม่มีครับ
นะฮะพวกกุ้งแห้งไม่เจอ
ยอมรับไม่มีครับ ไม่มีครับเม็ดสวยเลยครับ
นะฮะดูจากตรงนี้คุณผู้ชมเมื่อดูจากต้นนี้เสร็จแล้วก็มาดูจากต้นเล็กแล้วกัน
ครับ
ดูสังเกตดูดอกนะฮะเนี่ยครับ
ดอกช่อเต็มเลยครับ
มันจะถอดมาตลอดเลยสังเกตดูนะฮะเนี่ยฮะทุกช่อทุกข้อทุกปล้องเลย
ช่อเลยครับ ครับไม่น่าเชื่อนะ
นี่คือเพิ่มผลผลิต
ครับ
แล้วสำคัญคือลดต้นทุนด้วย
ครับ
ถูกไหมฮะพี่คอน
ครับ
พัดร้อยขวดหนึ่ง900ซื้อขวดแถมขวด
ถูกครับถูกจริงๆ
ถูกจริงๆ <laughs> โอ้โห
ไม่น่าเชื่อว่าเอ้าทำไมถูกมันจะดีวันนั้นนี่วะ
ดูจากคุณผู้ชมมาดูจากแววตาพี่คอนกันแล้วกันมีความสุข
ครับมีความสุขครับดู
นะฮะ แล้วภูมิ มัน
เป็นช่อโอ้โหยอมรับเลย
คือมีความสุขเนี่ยไม่ใช่ว่ามีความสุขเฉพาะในเรื่องของ ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นคุณผู้ชมแต่มีความสุขตรงที่ว่า เราปลอดภัย
ครับ
เนาะผลผลิตเราไม่ได้เสียหาย
ครับ
นะฮะ โอ้ผมแทบจะไม่ต้องอธิบายอะไรเลย
ก็ถือว่าดีนะครับนี่
เนาะ
ถ้าฝนมันไม่ทิ้งช่วงนะ
โอ้โหจะพลึบกว่านี้นะ
มันจะจอดกันแล้วนี่
ธรรมชาตินะคุณผู้ชมครับต่อให้ผลิตภัณฑ์ดีขนาดไหนแต่แปลงนี้ใช่ไหมจะปลูกมันเนาะ
ผมว่าจะปลูกมันเนี่ย ผมว่าจะใส่มันผมใส่มันไปแล้วตายหมดเลย
เหรอ
ชุดหนึ่ง
ไอชุดที่ไม่ได้ใช้พัดร้อยนะ
ครับ
มันตายใช่ไหม
ครับมันตายหมดเลย
ก็เลยโละเอาปลูกมันดีกว่าไอ้ปลูกพริกดีกว่า
ปลูกพริก ครับพอดีผมมาลุกหลุมไว้พอดีฝนตกก็
ครับ
ลงพริกเลย
พี่คอนฮะช่วงนี้ช่วงสุดท้าย
ครับ
ในฐานะคนหนึ่งที่ใช้พัดร้อยละแล้วก็ดูรายการมาเป็นปีเลยนะฮะหลายปีด้วย
หลายปี
กว่าจะตัดสินใจเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจเพราะว่าอยากลอง
ครับอยากลองดู
พอลองเสร็จปุ๊บตอนนี้เนี่ยนะครับคิดผิดไหมที่ใช้พัดร้อย
ไม่ผิดแล้วครับคิดว่า
ไม่ผิดหวังนะ
ครับไม่ผิดหวังแล้วครับ
แล้วคิดว่าจะใช้พัดร้อยต่อเนื่องไหมครับ
ต่อเนื่องครับ
ต่อเนื่องนะ
ครับ
อยู่ในใจกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
100% แล้วครับ
100% เลย <laughs> คุณผู้ชมว่าอ้าวพี่คอนนะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่รับชมรายการทีวีของเราอยู่บ้างโดยเฉพาะคนที่ดูเหมือนกับพี่คอนอย่างเงี้ยแล้วไม่กล้าตัดสินใจเลยเนี่ยจะชวนยังไงให้เขาตัดสินใจได้ดีในฐานะเกษตรกรเองด้วยตัวเอง
ครับก็ลองเลยครับไม่ต้อง ก็ดูพริกผมก็ได้ครับนี่ ที่ผมเคยใช้มาหลายตัวเหมือนกัน ครับ
เราจะพูดยังไงก็ได้นะ
ครับ
ที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้เราพูดยังไงก็ได้แต่สิ่งที่มันพูดไม่ได้แล้วมันโกหกเราไม่ได้ก็คือผลผลิต
ครับ ครับ
ที่มันเห็นจากตรงนี้นะพี่กรณ์
ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูครับลองอยากให้ลองนิดเดียวก็ได้ครับ
อยากให้ลองดูสักขวดหนึ่งก็ยังดี
ครับขวดเล็กก็ได้ครับ
ขวดเล็ก 300ซีซีก็ได้ 500ซีซีก็ได้
ไม่ต้อง ครับ ครับไม่ต้องไปซื้อขวดใหญ่ครับ
300 บาทเองคุณผู้ชมขวดเล็กนะฮะถ้าไม่กล้า
ครับ แค่เงิน300 บาทไป
โอ้โหพี่เอ้ย <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดี300
ครับ
บาท
ครับ
แต่ถ้าหากว่าคนเคยใช้แล้ว300 บาทบอกไม่สนละ 900ดีกว่าซื้อขวดแถมขวดคุ้มกว่าเยอะ
ครับขวดใหญ่ครับดีกว่าเลย
ใช่ไหมฮะ ขวดใหญ่มันกว่าเยอะ
ครับ
นะเพราะนั้นเองอย่างที่คุณผู้ชมบอกอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมนะฮะพริกมันสำปะหลังแล้วบอกได้เลยว่าพืชทุกชนิดใช้ได้หมดเลยครับพัดร้อยพืชผักสวนครัวริมรั้วหน้าบ้านใบกระเพราโหระพาหอมกระเทียมยันพืชเศรษฐกิจใช้ได้หมดเลยคุณผู้ชมเนาะนะวันนี้พี่คอนก็ครบถ้วนเลยทีเดียวเอ้าผมว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านเนี่ยคงอยากจะมีเพื่อนชื่อสาครมั่งแล้วล่ะ
ครับ
ฝากเบอร์โทรได้ไหม จำเบอร์โทรตัวเองได้ไหมครับ
087 971 6880
เอาละขึ้นอยู่หน้าจอแล้วท่านผู้ชมครับขึ้นอยู่หน้าจอปัจจุบันนี้แล้วคุณผู้ชมโทรมาหาพี่คอนได้ว่าใช้พัดร้อยจริงหรือเปล่าวันนี้ผมกับพี่คอนเตรียมกันหรือเปล่าไม่ต้องโทรหาผมนะฮะโทรหาพี่คอนเลย
ครับ
นะฮะสอบถามกันเลยนะ
ครับ
ยินดีที่ตอบทุกคำถาม
ครับทุกคำถามครับ
กับพี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งประเทศ
ครับ
นะว่าใช้พัดร้อยแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ
แชร์ประสบการณ์ได้เนาะพี่เนาะ
ครับ
นะรบกวนหน่อยผมว่าสายแทบไหม้ครับ <laughs> นะวันนี้ผมก็ไม่ต้องพูดอะไรมากมายครับผมมีหน้าที่นำเสนอว่าใครใช้พัดร้อยบ้างแล้วคุณผู้ชมเองเท่านั้นเองแหละที่จะเป็นคนพิจารณา ว่า จริงหรือเปล่าใช่ไหมพี่กรณ์
ครับ
เนาะนะอ๋อขอบคุณมากครับพี่กรณ์ครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยกันแล้วกันนะฮะคงได้รับคำตอบเป็นอย่างดีแล้วนะฮะสำหรับคุณพี่สาครนะฮะพร้อมกับภรรยานะครับอาจจะแวบไปแวบมาอยู่บ้างนะครับนั่นก็คือมันสำปะหลังแล้วก็พริกครับมันเดือน12บอกว่านะครับมันสำปะหลังและพริกเนี่ยนะครับปลูกบนดอยใช่ครับปลูกบนดอยจริงๆคุณผู้ชมนะฮะไม่มีการถ่ายเพราะหินล้วนๆฮะหินล้วนๆเลยนะแล้วพริกสังเกตไหมฮะว่าพริกเนี่ยปลูกเพียงแค่ต้นเดียวจริงๆนะฮะต้นเดียวแล้วสมบูรณ์ได้ขนาดนี้ก็ต้องคงได้รับคำตอบแล้วล่ะคุณผู้ชมเอาละคงเป็นเครื่องช่วยให้คุณผู้ชมนั้นได้ตัดสินใจสั่งซื้อพลัดร้อยหรือไปหาซื้อพลัดร้อยตามร้านค้าเคมีเกษตรชั้นนำที่มีตัววิ่งอยู่ด้านหน้าจอคุณผู้ชมปัจจุบันนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับเอาละนะครับวันนี้รายการเกษตรติดจอหมดเวลาแล้วนะครับเพราะว่าเวลาเราเหลือจำกัดเลยทีเดียวนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะฮะติดตามรับชมรายการเกษตรติดจอย้อนหลังได้ด้วยที่ Facebook / เกษตรติดจอวันนี้ผมภัสกรล่ำลาไปแล้ววันนี้สวัสดีครับ